วัสดีครับ ผมมนตรีนะครับ อันนี้จะมาแนะนำทุเรียนพันธุ์ประตูจันท์47 นะครับ ที่มาที่ไปของทุเรียนพันธุ์นี้ก็คือเมื่อ 12 ปีที่แล้วนะฮะตอนที่เริ่มปลูกทุเรียนใหม่ๆเนี่ยผมปลูกด้วยทุเรียนเม็ด 20 ต้น นะครับ โค่นทิ้งไปแล้ว 19 ต้น เหลือต้นอันนี้ไว้นะฮะคือเป็นต้นพันธุ์ประตูจันท์ที่ถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ ที่มาที่ไปคือเขามาจากทุเรียนบ้าน จากทางใต้นะครับ ไม่รู้สายพันธุ์นะครับเพียงแต่เราได้รับการดูแลเอาใจใส่ แล้วก็จนวันนี้ออกดอกออกผลได้ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ ลักษณะทรงผลก็คล้ายๆก้านยาวผสมกับพวงมณีนะครับ ส่วนรสชาติก็จะออกไปทางชะนีถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้พี่ๆนะครับ วันนี้ที่มากันช่วยกันรีวิวดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง พันธุ์นี้เราปกติเราจะยังไม่ค่อยได้เปิดขายเท่าไหร่ เปิดขายก็ยังเปิดขายราคาไม่แพง ราคาให้ลูกค้าได้ลองชิมกันกิโลก็ประมาณ 180 บาท ถ้าสนใจก็สั่งจองกันได้ในรุ่นที่ 2 นะครับ
อันนี้คนกินแล้วเป็นไงคะแบบของคนกิน
รสชาติมันไปออกแนวชะนีนะครับ ถามผมเอกลักษณ์ก็ ความโดดเด่น ถ้าเราชอบชะนีนึกถึงชะนี รสชาติจะใกล้เคียงชะนีเลย นะครับ ผมก็ยังสงสัยว่าเขาอาจจะเป็นเม็ดในชะนีเพียงแต่ทรงโครงสร้างภายนอกเขาไม่เหมือน ทรงโครงสร้างภายนอกเขาเหมือนพันธุ์ก้านยาว เพราะก้านเขาค่อนข้างยาว แล้วก็ คล้ายๆกับพวงมณี นะครับ รสชาติ